พวกที่เข้าไม่ถึงเตียงตายข้างถนนไม่มีสถานพยาบาลรักษาดูแลถ้าจะมีก็น้อยมากแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมจริงผมบริหารจัดการโควิดโดยที่ไม่มีคำว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยโควิดนี่แหละครับจะทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมในภูมิภาคนี้เพราะเรามีระบบการสาธารณสุขที่เข้มแข็ง ผมคิดว่าการเปิดประเทศเนี่ยไม่ใช่เป็นการเดิมพันเพราะว่าเดิมพันมันต้องมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียส่วนที่ถูกกระทบมากที่สุดก็คือธุรกิจท่องเที่ยวบริการร้านอาหารผับบาร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะทำให้มีสถานการณ์ที่ควบคุมได้แล้วก็พยายามทำให้เขามีช่องทางในการเสริมสร้างรายได้ให้มากที่สุดธุรกิจอื่นๆไม่มีปัญหาแล้วครับนะครับแล้วก็ใช้วิธีการบริหารจัดการให้มันเสียบรรยากาศให้น้อยที่สุดเมื่อใดก็ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเห็นว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดความคล่องตัวในทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เราไม่รอช้าแม้แต่ชั่วโมงเดียว แนวโน้มของทั่วโลกแนวโน้มของความรุนแรงของเชื้อไวรัสโควิดนี่เองมันก็เป็นหลักทฤษฎีว่าเมื่อคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับการติดเชื้อลดความรุนแรงลงเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเดินไปสู่การบริหารสถานการณ์ในเชิงที่เป็นโรคประจำถิ่นหรือ endemic เราก็ต้องปรับสภาพการบริหารสถานการณ์เพื่อให้เกิดความคล่องตัวต่อผู้ที่ทำมาหากินผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้มากที่สุดถ้าพี่น้องประชาชนสงสารพวกเราก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เนี่ยเราสู้ไหวครับนะครับเราก็คาดหวังว่าพ้นสงกรานต์นี่แหละถ้าสถานการณ์ได้รับการควบคุมได้เราเน้นเลยอย่าป่วยหนักอย่าตายเพิ่มทุกๆอย่างที่จะนำมาเพื่อป้องกันรักษามีพร้อมเราก็คงจะต้องเดินเข้าสู่ความเป็น endemic ว่ากันไปแล้วตอนนี้เราก็เดินทางแล้วเราไม่ต้องรอหลังสงกรานต์การเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์ซึ่งเราห้ามมาในปีแรกห้ามอย่างเด็ดขาดเลยปีที่ผ่านมาก็มีข้อจำกัดมากมายหลายอย่างต้องตรวจก่อนต้อง ATK ต้องคัดกรองต้องตั้งด่านปีนี้ไม่มีแล้วจริงๆเราเดินทางแล้วเพียงแต่เราไม่ได้ประกาศให้มันเป็นทางการ อยู่กับความเป็นจริงดีกว่าคือรัฐมนตรีสาธารณสุขถ้าไม่ต้องการมีปัญหาเลยก็บอกว่าทำให้การติดเชื้อเป็นศูนย์แต่ต้องทำยังไงล่ะอะไรที่เราต้องไปแลกมันไม่คุ้มค่าเรายังมีทางเลือกอื่นที่จะประคองสถานการณ์นี้ได้ถ้าเกิดเราไม่สนใจมิติอะไรเลยดูแต่งานของเราดูแต่ตัวเลขการติดเชื้อเป็นศูนย์ก็ล็อกดาวน์เท่านั้นเองมันก็ลดลงแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าใครเดือดร้อนเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่ได้ยินว่าทำไมไม่ทำตามประเทศนั้นประเทศนี้เขาทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำตามเขาอยู่ห่างเราเนี่ยเป็นสิบสิบลำดับเขาสิครับต้องทำตามเราเราต้องมั่นใจในมาตรการ เราต้องเทียบกับจำนวนคนที่ได้รับการดูแลทั้งหมดเท่าไหร่คือทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะครับเราต้องพูดถึงองค์รวมไว้ก่อนถ้าแบบ 99% มันไปได้แล้วมันมีอยู่แค่ 0.5% หรือ 1% ที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ยเราก็ต้องถือว่าโดยภาพรวมมันควบคุมได้พวกที่เข้าไม่ถึงเตียงตายข้างถนนไม่มีสถานพยาบาลรักษาดูแลถ้าจะมีก็น้อยมากแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมจริงๆซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเสียใจจนถึงทุกวันนี้แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นล่าสุดมันไม่มีแล้วเห็นไหมมันมีน้อยมากคิดว่ารัฐบาลก็ทุ่มหมดหน้าตักเหมือนกันไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ให้ความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยความแข็งแรงของพี่น้องประชาชนอยู่หน้าทุกๆสิ่งนะผมพูดได้เลยนะประเทศไทยดูแลประชาชนในเรื่องของการระบาดโควิดไม่น้อยหน้าใครในโลกนี้ ผมบริหารจัดการโควิดโดยที่ไม่มีคำว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยผมไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าผมจะให้วัคซีนเฉพาะพรรครัฐบาลแล้วไม่ให้วัคซีนกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับพรรครัฐบาลมันไม่ใช่ในส่วนของความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขของประเทศไทยนั้นคำว่าการเมืองไม่มีพอการเมืองไม่มีพูดกันตรงๆว่ามันก็ง่ายมันไม่มีความไขว้เขวไม่มีความรักความเกลียดความลำเอียงเพราะฉะนั้นผมไม่มีปัญหาอะไรผมโชคดีที่สถานการณ์เช่นนี้ทุกคนก็เอาการเมืองวางไว้ข้างตัวมีคนกลุ่มน้อยมากที่เอาเรื่องโควิดมาเป็นการเมืองแต่ในที่สุดเวลามันก็พิสูจน์ได้เห็นว่าคนที่เอาโควิดมาเป็นการเมืองหนึ่งเขาไม่สามารถพิสูจน์สิ่งที่เขาได้พยายามทำให้มันเป็นข้อมูลไปสู่ประชาชนที่น่าเชื่อถือได้ความพยายามของรัฐบาลที่ตั้งใจอย่างเต็มที่ในการดูแลสถานการณ์นี้นะครับเราทำทุกวิธีทางเรียกว่าไม่นับเงินเลยล่ะนะครับขอให้ประชาชนปลอดภัยขอให้มียาที่ดีที่สุดขอให้มีวัคซีนที่ดีที่สุดซึ่งมันก็มีทุกอย่าง ผมได้รับความสนับสนุนที่ดีจากท่านนายกรัฐมนตรีต้องยอมรับนะครับว่าท่านเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงท่านตั้งสบคที่ทุกคนไปพูดเยาะเย้ยถากถางว่าท่านมายึดอำนาจรัฐมนตรีสาธารณสุขไปนั่นคือคนที่พูดแบบใช้การเมืองแล้วก็คนที่ต้องการที่จะสร้างความปั่นป่วนสำหรับผมสำหรับท่านนายกผมมองว่านี่คือการร่วมมือกันทำงานตรงกันข้ามผมต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาในสายงานนะครับว่าที่ท่านได้กรุณาลงมาบังกระทรวงสาธารณสุขให้คุณหมอจะได้ไม่ต้องไปรับหน้าที่ในการที่ต้องไปชี้แจงในการที่ต้องไปรับแรงกดดันจากคนที่ไม่ประสงค์ดี ที่ผ่านมาถ้าไม่มีโควิดผมถึงบอกว่าต้องมองทุกอย่างเป็นโอกาสถ้าไม่มีโควิดเนี่ยช้อยเยอะมากเลยเดี๋ยวก็ไปประเทศเพื่อนบ้านเวียดนามพม่ามาเลเซียเขมรลาวโควิดนี่แหละครับจะทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมในภูมิภาคนี้ศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งในภูมิภาคนี้เพราะเรามีระบบการสาธารณสุขที่เข้มแข็งในขณะเดียวกันในช่วงที่มีโควิดประเทศอื่นอาจจะต้องหยุดการพัฒนาเรายังพัฒนาระบบสาธารณูปโภคระบบคมนาคมขนส่งเราก็ยังมีงบประมาณที่มันต่อเนื่องมาหลังจากนี้ไปผมก็มั่นใจว่าประเทศไทยของเราก็จะกลับมาเรามีปัญหาอย่างเดียว10 กว่าปีนี้การเมืองไม่มีเสถียรภาพผู้คนแตกความสามัคคีกันผู้คนขัดแย้งกันอย่างรุนแรงหลังจากนี้ไปเราได้เห็นบทเรียนแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก่อให้เกิดปัจจัยบวกเลยกับประเทศเราทำไมไม่มองว่านี่ขนาดแตกแยกกันขนาดนี้ขัดแย้งขนาดนี้เรายังดำรงสภาพอยู่ได้เป็นประเทศอื่นนี่ไปหมดแล้ว สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี มีความพร้อมในการประกอบสัมมาชีพ การเมืองก็ต้องเข้าใจประชาชน ต้องบอกตัวเองว่าตัวเองมาจากประชาชน เซิร์ฟประชาชนเท่านั้น ไม่ใช่เจ้านายของประชาชน พร้อมที่จะรับใช้ประชาชน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ความเป็นนักการเมืองในตัวผมเนี่ยผมว่าผมเข้าใจดี มันต้องมีทั้งรุกต้องมีทั้งยอมนิ่งบ้าง ถอยบ้างเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อย่าไปเอาชนะเพื่อตัวเอง